อ้าววันนี้ เราจะ ว่าด้วยเรื่องของดวงประจำวัน แล้วอาจารย์ขอบอกเลข ที่เป็นเลขนำโชคประจำวันด้วยได้ไหม ได้ป่ะ ถ้าได้อาจารย์ขอเริ่มเลยแล้วกัน ใครที่เกิดวันอะไรพิมพ์วันเกิดของตัวเองขึ้นมานะ จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะแล้วแต่ว่าเกิดวันอะไร เรื่องของดวงเป็นยังไงเนี่ย ถ้ามีเวลามาบอกกันทุกเช้านะ เรื่องของเลข รอบตัวเลขบ้านเลขร้านเลขรถเลขเบอร์โทรศัพท์เป็นอย่างไรก็จะมาบอกกันช่วงค่ำๆนะอันนี้จะพยายาม หาเวลาปลีกเวลาจากภารกิจมาบอกกันทุกวันเลย ดังนั้นใครที่ฟังอยู่นะพิมพ์วันเกิดตัวเองขึ้นมาแล้วเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะจะบอกทั้งดวงบอกทั้งเลขได้ไหมขอเริ่มนะใครมาที่หลังได้โปรดกรุณานะตามดูใน YouTube นะพิมพ์คำว่าอาจารย์โอมมหามนตราก็ได้เอ้าขอเริ่มเลยนะใครที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ เป็นวันที่ จะได้ ข้อตกลงได้ดีลแบบเงียบๆลับๆไม่บอกใครแนะนำคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้นะ ถ้าเกิดได้อะไรที่เป็นโชคลาภเนี่ยนะ แชร์บอกคนอื่นเงียบๆแต่ไม่ต้องเหมือนกับว่า ไปอวดใครก็ได้ถ้าเกิดว่าได้เรื่องของการเจรจาค้าขายบางทีได้เงินได้ทองในวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะมันได้แบบ เหมือนกับว่า ขอวงเล็บว่าอย่าไปบอกใครนะทำนองนี้นะ เลขที่เป็นเลขนำโชคได้แก่ 1 4 2 8 อาทิตย์ 1 4 2 8นะจดแล้วจำกันไหมนะ ทีนี้ต่อมา วันจันทร์ วันนี้คนเกิดวันจันทร์นะระวังมีปัญหากระทบกระทั่งกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของเจ้านายลูกน้องญาติผู้ใหญ่บางคนบอกอยู่บ้านทำไม รู้สึกกระทบกระทั่งกับคนผู้ใหญ่บ่อยจังเลย นั้นเกิดวันจันทร์นะ ระวังกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่ คนทำงานก็ลูกค้าใช่ไหมบางทีเจ้านายทำนองนี้ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานต้องเพื่อนร่วมงานที่อายุมากๆคนเกิดวันจันทร์วันนี้ ถ้าจะเสี่ยงโชคเล่นเลขบ้านก็ดีนะ เลขนำโชคได้แก่ 2 5 3 0 เลขนำโชค 2530 นี่คือคนเกิดวันจันทร์นะ ต่อมาคนเกิดวันอังคารขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะใครมาไม่ทันเนี่ยขออภัยด้วย อังคาร คนเกิดวันอังคารวันนี้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีเรื่องของการเจรจาค้าขายดีแล้วเวลาจะ มีโชคลาภอะไรพวกนี้ จะได้โชคลาภจากคนที่เป็น เพศหญิงผู้หญิงเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์คนเกิดวันอังคารนี่เลขนำโชคได้แก่3 6 4 5คนเกิดวันอังคารนะ3 6 4 5ต่อมาคนเกิดวันพุธ มา วันพุธได้แก่ คนที่ต้อง ทำอะไรแบบ วางแผนคิดนะยังพูดออกไปเต็มร้อยไม่ได้ แต่ว่าดูเหมือนจะได้ มีแผนที่จะได้เงินก้อนเนี่ยในรอบของสัปดาห์นี้แต่ว่าวันนี้นะกับวันพุธนะแนะนำนะ ถ้าจะต้องคุยเรื่องของเงินทองอะไรเนี่ยคุยไปก่อนอย่าเพิ่งเอาข้อสรุปก็ได้เพราะว่าบางทีกว่าจะได้ข้อสรุปเนี่ย ก็ สามารถที่จะ รอเวลาให้ จบสัปดาห์ก่อนใครที่ไม่ทันเนี่ยเข้าไปใน YouTube นะ ค้นหาคำว่าอาจารย์โอมมหามนตราได้เดี๋ยวอาจารย์จะลง YouTube เอาไว้ให้ ต่อมาเลขนำโชควันพุธได้แก่4 7 5 และ1 4 7 5 1วันพุธนะ ต่อมาพฤหัสบดีวันนี้พฤหัสบดี มีแนวโน้มสูง ว่าจะเป็นคนที่ ได้รับความอุปถัมภ์เรื่องของการงานเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ดี คนนี้เกิดพฤหัสบดีถ้าทำการเจรจาค้าขายอะไรมันก็โดดเด่นไปหมดนะ นั้นภาษีดีกว่าคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจจะมีการตัดสินใจเรื่องของการลงทุนและการทำธุรกิจอะไรค่อนข้าง ที่จะเป็นไปในทางที่ ทำให้ได้แจ้งเกิด ทำให้ได้ธุรกิจที่มันประสบความสำเร็จแล้วสมมุติเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะมีคนมารอ อุดหนุนนะรอเจรจาค้าขายเลย เอ้า ถ้าหากมองนะในแง่ของ ตำแหน่งหน้าที่พระสัปดาห์โดดเด่นมากกว่าชาวบ้านเขานะ ถ้าหากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจารย์แนะนำอย่างหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวอาจารย์บอกเลขก่อนนะ พระสัปดาห์นะเลข5เลข1เลข6เลข9ถ้าจะเสี่ยงโชคนะ เสี่ยงโชคเลขตัวเดียวดี เลขตัวเดียวดีเลือกเอาเลขที่ชอบ เพราะว่าคนเกิดพฤหัสบดีวันนี้โชคมาจากเลขจำนวนน้อยเลขตัวเดียวทำนองเนี้ย ทีนี้ใครที่บอกอ้าวแล้วอยากได้เลขทุกวันเลยอาจารย์ให้ไว้ทุกวันเลย ให้ไว้ใน ไลน์นะกดที่โปรไฟล์นะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ช่องทางที่เข้าไปรับเลขทุกวัน ทุกๆวันเกิดได้เลขทุกวันโอเคนะต่อมา วันศุกร์ บางคนบอกมาไม่ทันขอสรุปเป็นเลขเลยได้ไหมได้กดที่โปรไฟล์เดี๋ยวอาจารย์ เข้ามาในไลน์แล้วอาจารย์จะ ส่งให้เป็นการส่วนตัวนะเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกใช่ไหมหรือเข้ามาไม่ทันก็แล้วแต่นะกดที่โปรไฟล์แล้วบอกขอสรุปเลขอาจารย์มีเลขให้นะมีเลขให้ทุกวันเลยอ๋อแล้วงวดใหญ่อาจารย์จะบอกประมาณ10วันก่อนหวยออกดังนั้น งวดต่อไปเนี่ยมันจะ2พฤษภาคมใช่ไหม ดังนั้นก็จะบอกประมาณวันที่22เมษายน ติดตามกันมาติดตามมาวันแรกขอให้โชคดีเอ้า ต่อมาวันศุกร์ วันนี้ได้เงินแบบยิ้มออกพวกเราวันศุกร์ใครเกิดวันศุกร์บ้างหรือทุกๆคนก็ได้อาจารย์ถามคำหนึ่งได้ไหมมันต้องได้เงินเท่าไหร่ถึงจะยิ้มออกคนเกิดวันศุกร์จะได้แบบนั้นน่ะคือได้ในจำนวนเงินที่เราพอได้เรารู้สึกมาดีจังเลย วันนี้นะเงินเก็บของเราอ่ะจะทำกำไรหรืออย่างน้อยแบบไม่ได้อะไรเลยนะต้องมีเงินเก็บเพิ่มพูนขึ้นมาเพราะวันนี้มันได้เงินแบบ มาก้อนนึงอ่ะถึงจะไม่ใหญ่มากแต่มันมีความสุขอ่ะอาจารย์แนะนำนะแบ่งเก็บเอาไว้แบ่งเก็บเอาไว้ <laughs> เก็บ ถ้าให้เก็บ 100% นี่เก็บสักเท่าไหร่60หรือว่า40ดีเลือกเอาเองเลือกเอาเองทีนี้เลขนำโชคได้ไหม6 2 7 1พวกเราจะสังเกตดูดีนะถ้าใครที่ฟังอาจารย์มาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะมันจะมีเลขเด่นๆอยู่ตัวหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าไปดูเองถ้าใครอยากได้สรุปเนี่ยแอดไลน์เข้าไป ต่อมาวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์วันนี้นะ อารมณ์แรงเหลือเกินถ้าว่ากันตามตรงคนเกิดวันเสาร์วันนี้นี่แบบ <laughs> เหมือนแบบว่าไม่ค่อยลดราวาศอกให้ใครดังนั้นระวังนะคนเกิดวันเสาร์นะปกติคนเกิดวันเสาร์เป็นคนพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะวันนี้คนเกิดวันเสาร์เนี่ยลดราวาศอกหน่อยถ้าจะต้องคุยกับเพื่อนพี่น้องคนรักคนร่วมงานลูกค้าเจ้านายคนรอบข้างเนี่ยเราต้องเหมือนกับมีใจที่ร่มๆเย็นๆหน่อยนะจึงจะผ่านพ้นวันนี้ไปได้แบบ ไม่เสียหายหลายแสนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วบางทีความสัมพันธ์อ่ะถ้ามันจะต้องเกี่ยวข้องในเรื่องของ งานใช่ไหมมันก็จะไปกระทบเงินอีกใช่ไหมผมก็น่าเขาเรียกนะ น่าเป็นห่วงตัวเองหรือเปล่าเป็นห่วงตัวเองบ้างนะนั้นอารมณ์เบาสถานการณ์ก็จะดีขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ร้ายแรงคนเราถ้าอารมณ์มันไม่แรงใช่ไหม มีอะไรมันก็พอคุยกันได้พวกเราเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดป่ะว่าบางทีไอ้เรื่องเหตุผลใครถูกใครผิดเอาไว้ที่หลัง แต่พอเปิดใจคุยด้วยความรู้สึกที่มันไม่ได้มีอารมณ์ร้อนเนี่ยมันก็คุยกันง่ายมากกว่าใช่ไหมพวกเรา คุยกันง่ายมากกว่าใครที่เกิดมาไม่ทันเนี่ยกดที่โปรไฟล์นะแล้วบอกเดี๋ยวขอชมทั้งหมดเลยที่อาจารย์พูดมาทั้งเลขทั้งดวงอ่ะอาจารย์มีให้ทุกวันอาจารย์จะลง YouTube ไว้ให้แต่ว่ากดเข้าไปที่โปรไฟล์แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์ให้ดูว่าเอาที่อาจารย์มาทั้งหมดวันนี้มีอะไรบ้าง อ่ะต่อมาวันเสาร์เลขนำโชค7 3 5 และ 6 เสาร์นะ 7 3 5 6 จบกันไปแล้วนะ ทั้ง 7 วันเกิด ใครมาไม่ทัน ใครยังไม่ได้ติดตามอาจารย์กดที่โปรไฟล์แล้วบอกขอเลขสรุปทั้งหมด ขอเป็นลิงก์เนี่ยที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยเป็นวิดีโออาจารย์อัดไว้ให้แล้ว แล้วอาจารย์ถ้าไม่ติดอะไรเนี่ยเช้าๆเนี่ยจะมาทำการบอกนะ บอกในเรื่องของ ดวงแล้วก็เลขประจำวัน แล้วเย็นๆเนี่ยจะมาวิเคราะห์ให้ว่าเลขบ้านเลขร้านเลขรถ เลขเบอร์โทรศัพท์ เลขถ้าเกิดใครอยากรู้วาสนาชีวิตของตัวเองก็เลข3ตัวหลังบัตรประชาชนเนี่ยจะบอกให้หมดเลย บอกให้หมดเลยก็สามารถที่จะรับฟังแล้วก็เป็นความรู้เป็นแนวทางในการนำโชคนำลาภได้ทุกๆวันใครคิดว่าดีพิมพ์ดีนะแล้วพบกันนะทุกๆเช้าทุกๆเย็นเลยนะขอให้ทุกคนนะ